ยังไม่ได้เหมา
อ๋อสักนิด
อืม
วันนี้เรามาอยู่กันที่สวนพี่ออสที่บ้านโพไซนะคะ
ไป ก็ วันนี้ก็มาดูนะไอ้เก๋า
เนี่ย แอบแอบถ่ายดูเขาละเขาทำอะไรกัน
มันลูกค้าประจำ
เออแอบแอบถ่ายพี่ออสหน่อย
พี่ออสสวัสดีค่ะ
อ่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ออสสวัสดีครับอ่าพี่ออสที่นี่ที่ไหนฝากแนะนำทีอยู่
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
อืม
ตรงไหนของประเทศไทยครับ
เออที่นี่หมู่บ้านโพไซ
หมู่บ้านโพไซ
หมู่บ้านโพไซไอ้ไอ้
ตำบลไหนครับ
ตำบลทุ่งไปกิน
ทุ่งควายกินนะครับ
อืม
ทุ่งควายกิน
อืม
ใครจะไปจันทร์ก็ต้องรู้จักตำบลนี้ เพราะว่าอบตเขาใหญ่เบ้อเร่อ <laughs> มีควายอยู่ด้วย
เพราะก็มีตรงนี้มีที่กลางเต้นท์อยู่
อ๋อมีลานกลางเต็นท์ตรงนี้วิวสวย
ตลาดเขาเหล็กเนี่ย
สวนลำไย
สวนลำไย
อ๋อเป็นสวนลำไย
สวนลำไยสวนลำไย
ใกล้ๆกับสวนพิพา
ผ่าน
อ๋อ
ไกลๆกัน
ผ่านสวนลำไย
ใกล้สวนพิพา
อืมไกลๆกัน
อำเภอแกลงจังหวัด กรุงเทพมหานครไม่ใช่ จังหวัดระยอง <laughs> อ่านะครับ
ระยองขึ้นชื่อ
เออขึ้นชื่อแหล่งขึ้นชื่อ นี่ก็มาสวนพี่ออสนะครับ พี่ออสทุเรียนอายุกี่ปีแล้วครับ
อันนี้
สวนพี่ออสไม่เหมือนคนอื่น ทุเรียนอายุมาก
อันมันมีหลายนั่นแหละนี่มันก็มาเจ็ดปี
นี่เจ็ดปี
เออ
มีเจ็ดถึงสามสิบ
ทำไมรากมันลอยอย่างนี้
อืม
ทำไมรากมันอยู่
อันนี้ต่อขามัน
เอาเป็นต่อขามา
เออช่วยว่าป้องกันลมอะไรบางเนี่ยให้มันหาอาหารได้สะดวก
เอ อ ครับ
อืมมันช่วยกันหา
นี่เจ็ดปีแล้วต้นใหญ่ๆ อย่างข้างหลังกับตรงนี้แหละครับ
ใหญ่นี่ก็สามสิบปี
สามสิบปีแล้ว
อืม
นะครับ เป็นไงบ้างพี่ออสสภาพ สภาพลูกเป็นไง ปริมาณลูกจำนวนลูก แล้วก็ความความแบบพึงพอใจ
ทีนี้รู้สึกว่ามันจะน้อยกว่าปีกายหน่อย
น้อยกว่าปีกาย อ่า น้อยกว่าปีกายนะครับ
ปีกายมันอากาศมันดีกว่า ทีนี้อากาศไม่ดี
โอ้ใช่ จริง ๆ ปีนี้ไม่ดีอยู่ครับ
อากาศมันแปรปรวนมากมัน
ครับ
ลำบาก
ปีนี้อากาศตรงนี้เป็นยังไง อากาศแปรปรวนของของเขตทุ่งควายกินนี่พี่ออสเจอเจออะไรบ้างครับ
มัน มันเดี๋ยวเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาว
อ๋อไอออสอ๋อไอออส
เดี๋ยวหนาว
เดี๋ยวลม
อืม
มัน
ร้องจัง
ปีนี้ลมแรงนะลมลมแรงครับ
ยากลมแรงลมแรงลมแรง
เดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงครับ ขอย้อนมานิดนึงว่า เดิมทีสวนพี่ออสเนี่ยใบเบยอะไรก็ไม่สวยแบบนี้เนาะ
เออไม่สวย
เออเป็นยังไงเป็นยังไง
ต้นค่อนข้างโทรมเนาะ ครับ แล้วพี่ออสรู้จักรู้ได้ไงว่าไอ้เดอะซันฟาร์มอ่ะมันมีผลิตภัณฑ์ดีๆ ใช้แล้วมันดีขึ้นมันมันมันสวยมันสมบูรณ์ขึ้นเนี่ย
อ๋ออันนี้ก็เจ๋ว
เดี๋ยวแจ๋วเออน้องแจ๋วแหววเนาะเออปรบมือน้องแจ๋วก่อน
เออแจ๋วแล้วมาแนะนำ
น้องแจ๋วแหววเขามาแนะนำ
ไหนไปโชว์ตัวให้หน่อย
เออ
ครับว่าว่ามีผลิตภัณฑ์ดีๆของเดอะซันฟาร์ม
น้องแจ๋ว
เออ
อ่
ครับ
ครับ
า
แล้วไปเชื่อเขาได้ไงอยากเชื่อได้เจ๊แจ๋วเนี่ย
ก็
แต่ก็ใส่เสื้อกิฟฟารีน
ทดทดลองดู
อ๋อทดลองดูครับอ๋อครับ
ทดลองอ่าแต่ก่อนต้องทดลองอืมครับผม
ครับแล้วตั้งแต่เริ่มใช้มานี่ ใช้ตัวเดียวเลย ของเดอะซันฟาร์มอย่างเดียว
ใช้ตัวเดียว ใช้อย่างเดียว
ครับ แล้วจนกระทั่งเห็นชัดเจนเลยว่าสวนสวน
มันมัน
สมบูรณ์ขึ้น
มันสมบูรณ์ขึ้น
ครับเอ่อโรคต่างๆที่ตอนที่เป็นอยู่และที่เข้ามาดูกันรู้สึกจะงอแงงอแงหน่อยเนาะ
เออ
อันนี้สมบูรณ์โอเคเลยครับ
เนี่ยเนี่ยดู
อืมอืมอืม
ครับ
เพราะว่าเพิ่งได้ใช้
ครับ
ใช่ใช่ครับผม
เพราะเรายังยังไม่เข้าใจตรงนั้น เดี๋ยวอีกหน่อยมันก็คงจะดีขึ้น
อืม ใช่น่าจะดีขึ้น แล้วดีดีไหมพี่ออสมีคนเข้ามาติดตามงานเรื่อยๆนี่
นี่ก็
เบื่อกันเบื่อหน้ากันหรือยัง
ครับ
ดีไหม
ไม่เบื่อ
ไม่เบื่อใช่ไหมครับเออนี่
แต่อย่างนี้ไปซื้อตำร่างเขาไม่ซื้อตามแบบนี้
ครับ
เออ
นะ
ถ้าถ้าซื้อตามร้านเขาไม่ได้ส่งคนมาเขาขายอย่างเดียวใช่ไหม
อืม
คือ
เออ
ขายอย่างเดียว
TheSunFarm เราเราเราคิดกันว่าพวกเราเหมือนกับครอบครัวเดียวกัน
อืม
ครับ เราแนะนำสิ่งดีๆให้กัน เรามีในเชิงลักษณะของวิชาการถึงบ้านบริการถึงสวนดูแลกันเนาะเพื่อให้เกษตรกรรมเนี่ยมั่งคั่งมั่นคงเกษตรกรต้องร่ำรวย
ร่ำรวยร่ำรวย
นะครับต้องต้องครับ
เดี๋ยวถามพี่อ้อก่อน พี่อ้อครับปีที่แล้วนี่ ทั้งหมดสวนเนี่ยกี่ตันครับ
ได้ไปทั้งหมดสิบสี่ตัน
สิบสี่ตันทั้งหมดสิบสี่ตัน เอ่อเดี๋ยวต้องมาดูกันว่าปีนี้เราจะได้บวกลบเยอะกว่าสิบสี่ตันหรือเปล่าครับพี่ติ๊กแล้วแล้วปีที่แล้วราคาเป็นไงครับ
ปีที่แล้วราคามันเหมาไปร้อยยี่สิบบาท
ร้อยยี่สิบวันนี้ก็สูงนะร้อยยี่สิบก็ถือว่าสูงนะ
ร้อยยี่สิบก็ร้อยนึง
อืม
สองสอง
แล้วแล้วถ้าประเมินกันแล้วในณตอนนี้เนี่ยถ้าเทียบกับเมื่อฤดูกาลที่แล้วเนี่ย
อืม
อ่าพี่มีความรู้สึกยังไงว่าเอ๊ะมันมันมันผลผลิตมันดีขึ้นไหมลูกมันสมบูรณ์มันดีขึ้นไหมเราเอาผลผลผลิตก่อน
ผลผลิต
ครับ
อืมอืม
มัน
หรือยังหรือยังประเมินแบบ
มันยังประเมินไม่ได้
ห้าสิบห้าสิบอยู่ใช่ไหม
ห้าสิบห้าสิบ
คือคิดคิดโดยประมาณว่า
อืมอืม
เออ
คิดโดยประมาณว่าปีเนี้ยมันน่าจะดีกว่าปีที่แล้วเราเอาพูดถึงผลผลิตนะยังไม่พูดถึงราคาเพราะราคามันมัน
อ๋อ
จะวิ่งไปแล้วบวกบวกลบลบ
มันมันเราเราเปรียบเทียบไม่ได้เพราะมันแล้วแต่ช่วง
ครับผม
มันมัน
แต่ผลผลิตเนี่ยมันมันมั่นคงไงว่าปีที่แล้วได้สิบสี่ตันปีนี้น่าจะได้สักสิบหกสิบแปดตันอะไรประมาณเนี้ย
มัน
มีไหมมีมีแนวทางไหมครับ
มันมันมันเสียข้างบนมันหรอ
อ๋อโอเค ข้างบนลมแรงใช่ไหม
มันเสียข้างบน
อ๋ออันนั้นเป็นปัจจัยที่เราไม่สามารถควบคุมได้
ข้างบน ใบมันน้อย
ใช่เพราะว่าของพี่ออสจะมีสวนข้างบนอีกไง
เนาะ ครับทีนี้เรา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 ประเมินว่า
มัน
ณเวลานี้เนี่ยพูดถึงถ้าพูดถึงตัดแล้วไปชั่งเนี่ยน้ำหนักผมเชื่อว่าต้องเกิน 14 ตัน
แต่มันอาจจะดีกว่านั่นนะเพราะหลุดเลย
เออเรื่องน้ำหนักถ้าเป็นเรื่องน้ำหนักอะใช่ครับ
ครับใช่เราเราเน้นเรื่องน้ำหนักครับ
เราเราปีนี้ลองเดี๋ยวมาดูน้ำหนักก่อน
ใช่ครับ
ครับดูเน้นที่เรื่องน้ำหนัก
อืม
แล้วต่อมาคือในขณะที่เวลาเนี้ยเอ่ออากาศมันผันผวนเนาะมันแปรปรวนหลายสวนเขาร่วงเขาแย่เลยอ่ะจากจากร้อยเหลือสี่สามสี่สิบก็มีบางสวน
อืม อืม
อืม
แต่ของเรานี่ร้อยหนึ่งร่วงน่าจะไม่ไม่เกินน่าจะไม่เกินสี่สิบเหลือเหลือเกินหกสิบเนาะ
ได้ใบเลยนะได้ใบ
ใช่ไหมประมาณนั้น
เอางี้เรานับลูกเรานับต้นนี้เลยดีกว่า มาช่วยกันนับเดี๋ยวครับ นับทุกสวนนะ อ่ะต้นนี้เจ็ดปี แต่ลูกมันใหญ่นะพี่ยศ
อ่าเจ็ดปีครับ
ต้นเนี้ยลูกใหญ่จริงนะนี่ก็สี่ละ
อ่าแล้วพี่มั่นใจไหมเนี่ยมันมันจะไม่ขาดเนี่ย
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ไม่ขาดอ่ะ
สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่
แน่แน่ใจนะถ้าลมฝนตกใบมัน
ไม่ขาด
สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบ
หนักขึ้น
ไม่ขาด ไม่ขาด
แปด
มันแกว่งไง
สิบเก้ายี่สิบ
อ่าโอเคครับเดี๋ยวได้ถ้าเกิดมันมี
ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสามสิบเอ็ดลูก
อืม
ครับ
นะครับสามสิบเอ็ดลูก
เดี๋ยวก็ได้แบบเนี้ย
ไซส์ก็คือสองโลยืนพื้นนะครับ ไซส์สองโลพื้นละ
เดี๋ยวว่า
สามแล้วนะเนี่ย
เนี่ยอันนี้มันเกินสามแล้ว
สามแล้ว
อันนี้มันน่า
ครับ
สามแล้ว
ใช่ครับ
ครับ
ไม่เหลือ
เออคิดคิด
อันนี้สามโลแล้ว
อันนี้ยังจะโตอีกนะเนี่ย
คิดเฉลี่ยแล้วสี่โล
ยังจะโตอีก
ยังโตอีก
ใช่ใช่ครับอันเนี้ย
คิดเฉลี่ยสี่โลดีกว่าครับ
หกถึงหกโลเลยอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
เดี๋ยวต้นเจ็ดปีก็ลักษณะขนาดเนี้ยพอ
อืมอืม
ถ้าเกินจากนี้ไม่ไหว
ครับ
ครับผม
นี่มีสิ่งเดียวเลย
อืม ลูกใหญ่นะ เดี๋ยวเทียบกับมือให้ดูครับนี่มือประมาณนี้นะ ผมสูง 250เซนติเมตรนะ มือโอ้ไม่ใช่ <laughs> เกินไปเออเนี่ยลูกประมาณ 3 โล 3 โลพื้นนะครับ 2 โล 5 ขึ้น ลูกใหญ่แล้ว อืม
พระอาจารย์สังเกตขั้ว
อืม เนี่ย อ่ะเป็นไงครับ
อวบไหมคะ
อวบมาก
อวบไหม
ครับสมบูรณ์
นี่จับมือเลยสู้โอ้โหขั้วอวบ
ความอวบ
ลิงดีแน่นเชียนี่ยิ่งใหญ่กว่าเดิมนะ
แล้วใบอ่อนเขาน้อยด้วยใบอ่อนมีน้อย
อืมครับผม
โชคดีว่าไม่มีใครแย่ง
ครับ
นี่คือใหญ่
ครับ
ไม่มีใครแย่ง เอ่อ พี่ออสไม่ได้ไม่ได้กวาดลูกที่มันตกตกไปไหนใช่ไหม มีกวาดไปไหนไหมครับ
มีก็เก็บโยนโยน
หรือ อ๋อ เก็บเก็บโยนโยนเฉยๆใช่ไหม
อ๋อ ตัดหญ้ามั่งไรมั่งให้มันมันนั่นอยู่เป็นปุ๋ยได้ดีแหละ
อ๋อ โอเค อ่ะ แสดงว่าเพราะว่าที่ให้ดูคืออย่างนี้ครับ ไซส์ลูกที่มันตกเนี่ยมันไซส์ประมาณกระป๋องนมหรือเล็กกว่านั้น เพราะงั้นเนี่ยมันถีบออกหมดเลย มันเอาไซส์พี่ไว้หมดเลย
เอาไปใส่พี่
อ้าวผมว่าต้นนี้นี่เท่าไหร่อะถ้าสามสิบสามสี่สามสามสี่สิบสองอืม
คิดเฉลี่ยสี่โล
สามห้าสิบห้าเออ
คิดเฉลี่ยสี่โล
เสียโลสี่โลร้อยประมาณร้อยสามร้อยสามถึงร้อยห้าสิบกิโลกรัมต่อต้นนะครับ
ต้นนี้ต้นต้นนี้อยู่ห้าโล
ต่อต้นตรงนี้นะ ตรงนี้ เพราะว่าของพี่ออสนี่หันหันซ้ายแลขวาดูครับ ต้นใหญ่ ๆ ก็เยอะอยู่
ป่ะเดี๋ยวเราไปดูต้นนู้นกันบ้างกันเดี๋ยว
อืม ไปดูไปดูต้นนู้นดีกว่าพี่ออสครับนำมาต้นนี้ดีกว่า
อ้าวเชิญ
สวัสดีทุกคนครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับมาช่วยกันออกกำลังกาย
คืออ่าบริษัทเดอะซันนะครับ เราเข้าสวนไหนช่วงนี้แต่ก่อนเราไม่ค่อยได้ไม่ค่อยได้ถ่ายทำนะครับ
ครับ
อันนี้เรามีโทรศัพท์เราก็ถ่ายเลย คืออย่างน้อยให้เห็นพัฒนาการของลูกค้าที่ใช้นะครับ เราอยากจะให้ดูแบบยังไงอะไม่มีไม่ได้ไม่ได้เมคอะไม่ได้เตรียมการอะจะถ่ายนึกอยากถ่ายก็ถ่ายเลย <laughs> นะครับก็ให้ดูนะครับว่าเออ
ผมนึกอยากมาก็มาเลยด้วย
นึกอยากมาก็มาเลยนะครับ
เอากันแบบเจ้าของสวนไม่ทันเตรียมตัวตั้งตัวไม่ทัน
ก็ พี่ออสยังไม่ได้แต่งหน้าเลยเห็นไหมตรงนี้ <laughs> ยังไม่ได้เข้ากล้องเลยนะครับ ต้นนี้เดี๋ยวเรามานับกันเล่นๆเดี๋ยวครับว่าต้นนี้มีกี่ลูกครับพี่ออสหนึ่งสองสามสี่ห้าอ่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสามสองสามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้าสี่สิบสี่เอ็ดสี่สองสี่สามสี่สี่ห้าสี่หกสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้าห้าสิบห้าเอ็ดห้าสองห้าสาม
ครับแปดสิบ
ก็ดูนั่นก็สวยนะลุมใหญ่
ห้าสี่ห้าห้า ห้าห้าเอาแถวนั้นก่อนห้าห้า ห้าหกห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้าหกสิบหกเอ็ดหกสองหกสามหกสี่หกห้าหกหกหกเจ็ดหกแปดหกเก้าเจ็ดสิบเจ็ดเอ็ดเจ็ดสองเจ็ดสามสี่เจ็ดห้าเจ็ดหกเจ็ดเจ็ดเจ็ดแปดเจ็ดเก้าแปดสิบแปดเอ็ดแปดสองแปดสามแปดสี่แปดห้าแปดหกแปดเจ็ดแปดเจ็ดแปดเจ็ดประมาณนะ อันนี้อันนี้ประมาณนะเพราะมันลายตาผมรู้สึกลายตาเลย
ใช่ครับ
แปดสิบเจ็ดลูก
โดยประมาณ
แปดสิบเจ็ดลูกนะครับ แต่ว่าต้นนี้ต้นใหญ่ผมว่ามันคงจะใหญ่กว่านี้นะลูกน่าจะสี่ห้าสี่ขึ้นพื้นสี่
ก็ ก็ดูนู่นนู่น
ครับ
ตัวชุดนู่น
ชุดนู้นน่ะดูสิครับ อันนั้นตัดก่อน
แบบพวงใหญ่เลยนั่นน่ะ
อืมแต่ก่อน
พวงใหญ่เลย
ลูกกิ่งไม่น่ารับไหวนะ
อืมครับ
ใช้เชือกสองเซนอะ
ครับ
ผมว่าไม่หลุดแล้วนะแปดสิบเมื่อกี้ตอนแปดสิบสี่ครับ
แปดสิบเจ็ด
แปดสิบเจ็ดใช่ไหม ให้ผมว่ามันแปดสิบแปดสิบลูกอะได้ชัวร์นี่นี่ให้ให้ตีเจ็ดลูกนะครับเจ็ดลูกล่วงแล้วกัน
ได้ได้ เอาประมาณแปด
อ่าแปดสิบแปดห้าสี่โอ้โหต้นนี้ก็สี่ร้อยโลนะครับต้นนี้ก็ประมาณสี่ร้อยโลนะครับ
โลละร้อยห้าสิบ
โลร้อยห้าสิบ
คิดกัน
ไม่ถึงอะ
เออเกิน
ไม่ถึงอะ
เฮ้ย
เกินไหมไม่รู้นะไม่รู้แต่ว่าได้ก็ถือว่าดี
พี่ออสไม่ถึงร้อยห้าสิบมา
มา
ฮะ
เดี๋ยวหนูเอามาซื้อเอง
อ่า อ่ามีคนเกทับแล้วอ่ะ
ไม่ถึงอะ
เอา
อืม
ร้อยร้อยเราซื้อร้อยยี่เลย
เอาจริงๆนะ
ไม่ถึงอะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวคำนวณให้ให้พี่ว่าก่อนนะ เดี๋ยวผมคำนวณก่อนนะ
อ้าว
อ่าเอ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 าคาต้นนี้ก่อน
อะไร ปล่อยเปล่าแล้วสู้ราคา
เราสู้
เอาร้อยร้อยยี่ก็ได้อ่ะร้อยยี่คูณสี่ร้อยพี่ออสครับ
อ่ะ
ต้นเดียวสี่หมื่นแปดนะเนี่ยโอ้ต้นเดียวสี่หมื่นแปด
เออ ครึ่งแสนเลย
ครึ่งแสน
เนี่ยต้องทำปลูกอย่างนี้มันมันจะมีนั่นอีกอะ
นี่นี่นี่อาจารย์ครับ
มันจะเบื่อเบื่อมัน
ครับ
แค่สองต้นเนี่ยซื้อยาใช้ทั้งแปลงเลยสองต้นมาเลี้ยง
ก็ไม่ได้
เออจริงๆนะ
มาเลี้ยงเลยครับ
สองต้นนี้ก็แสนเกือบจะแสนแล้วนะครับ เกือบจะแสนแล้วประมาณแปดแปดหมื่นกว่าบาทแล้ว
ค่ายายังไม่ได้แสนเลย
ยายัง
เดี๋ยวก่อนพี่ออสค่ายาเท่าไหร่ครับสามล้านสามล้านเจ็ดแสนสี่หมื่นห้าพันหกร้อยบาท
ยัง ยังเหลืออยู่
ค่ายา ค่ายา เออ
อีตัวนู้นมันอีตัวนู้น
ต้นนู้นเป็นไงครับ
ร้อยกว่าลูก
อ่ะป่าป่าป่าพา
อ่ะไปดูไปดูไหมครับไปดู
ร้อยร้อย
ไปพาไป
ไปดูต้นนู้น
อ่ะไปดู
ประมาณร้อย
กันดีกว่าครับ
เอ๊ะยังมียัง
ร้อย
อ่านำหน้าไปเลย
มีให้มากกว่านี้อีก
ร้อยสี่สิบ
เออ
อ๋อร้อยสี่สิบ
โอ้โห
แล้วต้นเดียวก็อยู่แล้วเลยดิยาสองโล
นำหน้ากันดิเดินตามหลังกันไหมอะ
นี่ก็เยอะนะ
เนี่ยกับผู้ชายสองคนแต่ตัน
โอ้ยนี่ต้นนี้น่าจะร้อยลูก
โอ้ สองต้นตันหนึ่ง
อ่าสองคนสามคนมานี่กันเร็ว
โอ้โหสองต้นตันหนึ่งแล้วตันละแสนปีที่แล้ว
เออ
มานี่หน่อยมานี่หน่อยมาทางนี้หน่อย
เอาปีละตันละ
มา
มาช่วยนับลูกต้นนี้หน่อย
แสนนะแต่ปีนี้ตันละแสนสี่นะ
แต่มันย้อนแสงมอง
เออ
เอาเร็ว
อันจริงนะพี่ออสไม่พูดเล่นนะ ตอนนี้เขาตัดกันร้อยหกเจ็ดสิบแล้วนะ
อ้าวเดี๋ยววันนี้เราจะมานับทุเรียนต้นใหญ่
เออร้อยหกก็ได้ปล่อยได้เพราะลูกลูกมันหล่ออ่ะ ลูกมันสวยอ่ะ
เออลูกลูกสวยลูกไม่เบี้ยวครับ
ครับ
ลูกสวยหนามดี
มันมีลูกตรงมัน
สีดี
มันมันจะกัดเออไม่ได้อะเรา
สูงอะขึ้นไปโยงยัง
ไม่ไอ้ต้นเมื่อกี้มันสมบูรณ์จริงๆอ่ะ
ใจสั่นเลย
นี่ เยอะไหมเอ่ยอ้าวเยอะไหมครับต้นนี้เยอะไหมมันก็เยอะอย่างเงี้ยพี่อ๋อก็บอกมันก็เยอะอย่างเงี้ยทุกปีอะ
ร้อย ร้อยสิบ
เรียกเรียกเรียกชุดนั้นมาที
เออ อ้าวถูกแล้วมันก็เยอะอย่างงี้เราก็ให้มันเยอะอย่างเงี้ยทุกปีอะดีแล้ว
เรียกชุดนั้นมาที เรียกชุดนู้นมาที
อันเนี้ยขึ้นโยงสี่คนสองชั่วโมงครึ่ง
คนเยอะ
โอ้
โอ้โหสองชั่วโมงครึ่งต้นเดียวครับ
เออสี่คนนะ
อืม ต้อง